สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะแต้มรวม2ตัวล่างนะคะแบบคู่คี่นะคะเทียบชน4สูตรนะคะก่อนที่เข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ แต้มรวมนะคะ2ตัวล่างนะคะแบบคู่คี่นะคะเทียบชน4สูตรนะคะแอดเลือกมานะคะเป็นแต้มนะคะ แบบ4หลักนะคะ4ตัวนะคะสถิตินะคะในการเทียบชนนะคะ21งวดนะคะสำหรับสมาชิกที่มีโปรแกรมรันนะคะก็สามารถนะคะแคปตรงนี้ไว้ได้เลยนะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ เริ่มเดินนะคะตั้งแต่งวดที่ออกนะคะ65นะคะแต้มรวม2ตัวล่างนะคะก็คือเราจะใช้นะคะหลัก10กับหลักหน่วยเนี่ยบวกกันนะคะ6บวก5นะคะเท่ากับ1แบบนี้นะคะก็คือนะคะแต้ม1นะคะงวดแรกนะคะเขาชนกันนะที่แต้ม1ตัวเดียวนะคะออก65นะคะ งวดต่อมานะคะชน3แต้มนะคะ802ผลรางวัลออกมาที่เบิ้ล99นะคะแต้ม8งวดต่อมาชนที่579นะคะผลรางวัลออกมาที่09นะคะแต้ม9งวดต่อมาชนที่แต้ม357ผลรางวัลออกมาที่30นะคะแต้ม3งวดต่อมาชนที่แต้ม379นะคะผลรางวัลออกมาที่16นะคะแต้ม7งวดต่อมาชนที่แต้ม826นะคะผลรางวัลออกมาที่62นะคะแต้ม8งวดต่อมาชนที่แต้ม024นะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่เบิ้ล11นะคะเข้ามาที่แต้ม2งวดต่อมาชนที่แต้ม3นะคะผลรางวัลออกมาที่67นะคะเข้ามาที่แต้ม3งวดต่อมานะคะชนที่แต้ม0นะคะผลรางวัลออกมาที่91นะคะเข้ามาที่แต้ม0งวดต่อมานะคะชนแต้ม402นะคะผลรางวัลออกมาที่46นะคะเข้ามาที่แต้ม0งวดต่อมาชนที่แต้ม26นะคะผลรางวัลออกมาที่เบิ้ล66นะคะเข้ามาที่แต้ม2งวดต่อมาชนที่แต้ม028ผลรางวัลออกมาที่เบิ้ล44นะคะเข้ามาที่แต้ม8งวดต่อมานะคะชนที่แต้ม937นะคะผลรางวัลออกมาที่63นะคะเข้ามาที่แต้ม9งวดต่อมาชนที่แต้ม53นะคะผลรางวัลออกมาที่14นะคะ เข้ามาที่แต้ม5งวดต่อมานะคะชนที่แต้ม02นะคะผลรางวัลออกมาที่91นะคะเข้ามาที่แต้ม0งวดต่อมาชนที่แต้ม93นะคะผลรางวัลออกมาที่85นะคะเข้ามาที่แต้ม3งวดต่อมานะคะชนที่แต้มนะคะ791นะคะผลรางวัลออกมาที่89นะคะเข้ามานะคะที่แต้ม7งวดต่อมานะคะชนที่แต้ม37นะคะผลรางวัลออกมาที่61นะคะเข้ามาที่แต้ม7งวดต่อมานะคะชนที่แต้ม93นะคะผลรางวัลออกมาที่09นะคะเข้ามาที่แต้ม 9งวดต่อมานะคะชนที่แต้ม7นะคะผลรางวัลออกมาที่43นะคะเข้ามาที่แต้ม7เสร็จแล้วนะคะงวดที่ผ่านมานะคะเขาชนนะคะที่2แต้มนะคะก็คือแต้ม4กับแต้ม6นะคะผลรางวัลออกมาที่79นะคะ เข้ามานะคะที่แต้ม6นะเสร็จแล้วนะคะเราไปดูสูตรของงวดนี้กันนะคะ เรามาดูนะคะสูตรที่1นะคะสูตรเราใช้หลักแสน10ล่างหน่วยล่างหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่2 3ครั้ง10หน้าครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่1ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอนมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ2บวก7เท่ากับ9 9บวก9เท่ากับ8 8บวก0เท่ากับ8 8บวก7เท่ากับ5 5บวก0เท่ากับ5 5บวก8เท่ากับ3ตัวแรก3นะคะ3บวก4เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ1เราจะได้นะคะแต้มรวม2ตัวล่างนะคะในสูตรที่1นะคะเป็นแต้มคี่นะคะ3 7 9 1สูตรที่2นะคะเราใช้หลักแสนบวกหลักพัน2ครั้งหน่วยบน2ครั้ง10ล่างหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่2 10หน้าครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่1และบวกข้างที่2 2บวก6เท่ากับ8 8บวก6เท่ากับ4 4บวก7เท่ากับ1 1บวก9เท่ากับ0 0บวก9เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9 9บวก8เท่ากับ7 7บวก2นะคะเท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ1 1บวก1บวก2เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5เราจะได้นะแต้มรวม2ตัวล่างนะในสูตรที่2นะคะแต้ม9 1 3 5สูตรที่3นะคะเราใช้หลักแสนบวก10บน2ครั้ง หน่วยบน2ครั้ง10ล่างหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่2 10หน้าครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่1 2บวก0เท่ากับ2 2บวก6เท่ากับ8 8บวก7เท่ากับ5 5บวก9เท่ากับ4 4บวก9เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก8เท่ากับ1นะคะ1บวก2เท่ากับ3 3บวก4เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9เราจะได้นะแต้มรวม2ตัวล่างนะในสูตรที่3นะคะแต้ม1 3 7 9สูตรที่4นะคะเราใช้หลักแสนบวกหน่วยบน2ครั้ง10ล่างหน่วยล่างหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่2 10หน้าครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่1 2บวก6เท่ากับ8 8บวก7เท่ากับ5 5บวก9เท่ากับ4 4บวก0เท่ากับ4 4บวก9เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก8เท่ากับ1นะคะ1บวก2เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9เราจะได้นะคะแต้มรวม2ตัวล่างนะคะในสูตรที่4นะคะเป็นแต้มคี่นะคะ1 3 5 9ครบแล้วนะคะทั้ง4สูตรนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะด้านหน้านะคะ สูตรที่1นะคะ3791สูตรที่2 9135สูตรที่3 1379สูตรที่4 1359นะคะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรานะคะมาดูตัวที่ชนในงวดนี้นะคะตัวแรกนะคะก็คือ แต้ม3นะคะตัวต่อมานะคะ7มี2สูตรนะคะตัวต่อมานะคะก็คือแต้ม9นะคะแล้วตัวต่อมานะคะก็คือแต้ม1นะคะ ในงวดนี้เนี่ยชนกันทั้งหมดนะคะ3แต้มนะคะก็คือแต้ม3แต้ม9นะคะแล้วก็แต้ม1นะคะสำหรับนะคะแต้มรวมนะคะ2ตัวล่างนะคะตามความน่าจะเป็นในงวดนี้นะคะน่าจะมานะคะติดแต้มคีย์นะคะแต้ม3แต้ม9แต้ม1นะคะเดี๋ยวแอดจะไปเขียนให้ด้านหลังนะคะว่ามีนะคะ ตัวเลขอะไรมั่งนะคะ ถ้า3นะคะก็จะมีนะคะที่คู่ชุดนะคะ30 12 1 2 3 4 4 9 5 5 8 7 6 9 0 1 8 7 2 3 6 5 4แต้ม1ก็จะมีที่10 29 38 74 56นี่นะคะแต้ม3นะคะจะมีที่30 12 94 58 76แต้ม9จะมีที่90 18 72 36 54แต้ม1จะมีที่10 92 38 74แล้วก็56นะคะเดี๋ยวแอดจะไฮไลท์นะคะตัวที่แอดมองว่านะคะเด่นๆในงวดนี้นะคะ ถ้าแอดมองนะคะในงวดนี้เนี่ย ตัวที่ติดนะคะที่เลข4นะคะก็จะเป็นตัวเด่นเหมือนกันนะคะ4นะคะ ถ้า4มานะคะ94 54 74นะคะเสร็จแล้วตัวที่แอดมองว่านะคะเด่นอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือเลข5นะคะก็จะมีนะคะที่58นะคะ54นะคะแล้วก็56นะคะแล้วเด่นอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือนะคะ เลข1นะคะเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเลข1มานะคะ แอดเลือกไปที่แต้ม9แล้วกันนะคะอันนี้ก็แค่ความชอบส่วนตัวแค่นั้นนะคะ12กับ10นะคะแอดมองว่าตัวเลขนะคะมัน ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็เลือกเล่นได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะอาจจะให้เด่นประมาณนี้นะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ72นะคะ เพื่อนๆนะคะลองเลือกดูนะคะว่าเพื่อนๆนะคะชอบนะคะ2ตัวล่างนะคะที่ตัวไหนนะคะชอบแต้มไหนนะคะก็เลือกวิเคราะห์นะคะพิจารณานะคะนำไปใช้ด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ